สวัสดีนะครับเพื่อนๆชาวราศีกรกฎทุกท่านนะครับนี่เป็นคลิปเกี่ยวกับการงานของชาวราศีกรกฎถามว่าชาวราศีกรกฎในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ เนี่ยมีความคาดหวังในเรื่องของการงานได้มากน้อยแค่ไหนก็คงต้องบอกว่าในช่วงต้นปีนั้นมีการทำมุมของดวงดาวที่เป็นคุณแก่ดวงชะตาอยู่เล็กน้อยแต่ก็อาจจะเอาอะไรแน่อะไรนอนไม่ได้ฉะนั้นในช่วงต้นปีอาจจะไม่ได้คาดหวังอะไรมากมายนักความวุ่นวายหรือความเหนื่อยยากลำบากของชาวราศีกรกฎยังมีกลิ่นไอของพินทุบาทอยู่ และต้องบอกว่าดาวการงานของชาวราศีกรกฎในปีนี้มีการเดินทางที่ดีกว่าในปีที่ผ่านมาแน่นอนฉะนั้นเมื่อมีการเดินทางที่ดีกว่าในปีที่ผ่านมาอย่างแน่นอนก็จึงเป็นเหตุและเป็นผลที่จะทำให้ชาวราศีกรกฎนั้นมีทิศทางในเรื่องของการงานที่ดีหลายๆคนที่กำลังรอลุ้นว่าตำแหน่งจะขึ้น หน้าที่การงานจะเจริญรุ่งเรืองไหมนะครับก็คงต้องบอกว่าอาจจะเป็นลุ้นๆกันได้หลังจากเดือนสิงหากันยานะครับแต่ต้องบอกอย่างนี้นิดนึงนะฮะชาวราศีกรกฎมีดาวบาปเคราะห์เข้าบีบฉะนั้นเมื่อมีดาวบาปเคราะห์เข้าเบียดเบียนมาตั้งแต่ในปีห้าสิบเก้า ต้องระมัดระวังการตัดสินใจระมัดระวังความคิดระมัดระวังอารมณ์ฉะนั้นถ้าชาวราศีกรกฎปล่อยให้อารมณ์เข้าครอบงำจะทำให้สิ่งใดๆที่ ทำลงไปนั้น ขาดความรอบคอบฉะนั้นชาวราศีกรกฎที่กำลังรอและคาดหวังกับในเรื่องของตำแหน่งหน้าที่การงานหรือในเรื่องของการค้าการขายก็ดี คงต้องบอกว่าความอดทน ความขยัน นะฮะเป็นสิ่งสำคัญและนอกเหนือจากนั้นคือความละเอียดรอบคอบถ้าชาวราศีกรกฎไม่มีความละเอียดรอบคอบมีโอกาสที่จะทำงานนั้นผิดพลาดหรือเป็นเหตุและเป็นผลทำให้งานนั้นออกมาไม่เป็นผลดีเท่าที่ควรและมีผลตอบแทนในเชิงลบแก่ดวงชะตาของชาวราศีกรกฎไหมบอกว่ามีแต่ด้วยว่าในช่วงของปลายปีนั้นนะครับดาวศุภเคราะห์เข้าทำมุมได้ปทุมเกณฑ์แก่ชะตาของชาวราศีกรกฎน่าจะเป็นตัวส่งเสริมฉะนั้นความโดดเด่นมันไปอยู่ที่ปลายปีถามว่าต้นปีมีลุ้นไหมมีแต่ก็คงอาจจะน้อยกว่าในช่วงปลายปีฉะนั้นเชื่อว่าชาวราศีกรกฎนะฮะที่กำลังมองในเรื่องของการค้าการขายก็ดีมองในเรื่องของการงานกินเงินเดือนก็ใดๆก็ดีนะครับก็อาจจะเป็นผลดีแก่ชาวราศีกรกฎไม่มากก็น้อยฉะนั้นชาวราศีกรกฎถ้ามีสติพอไม่วู่วาม ไม่ทำอะไรที่อ่าเป็นการสุ่มเสี่ยงนะฮะต้องใช้คำว่าสุ่มเสี่ยงนะฉะนั้นบางคนนะฮะชาวราศีกรกฎอาจจะรู้สึกว่าอารมณ์ตัวเองนั้น control ไม่ได้การทำงานนั้นอยากให้เป็นดั่งใจนะครับแล้วไปรีบเร่งไป อ่าโวยวายกับเพื่อนร่วมงานหรืออะไรก็อาจจะเกิดปัญหาได้อยู่พอสมควรฉะนั้นอารมณ์นะฮะของชาวราศีกรกฎ control ให้ดีนะครับแล้วเชื่อว่าการงานใดๆนั้นน่าจะมีผลดีจากดาวศุภเคราะห์เข้าทำมุมร่วมนะฮะและเป็นผลดีนะครับให้ชาวราศีกรกฎนั้น มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จไม่ว่าคุณจะกินเงินเดือนหรือคุณจะกินค่าคอมมิชชั่นหรือแม้แต่คุณเป็นพ่อค้าวานิชใดๆก็ตามนะฮะฉะนั้นชาวราศีกรกฎขอให้โชคดีนะครับ